โอ้เย่
โอ้โห
มันจริงมันต้องกบ
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย
ยุงกัดหลัง ถ้านี้เราแบบได้อย่างนี้เลยอะทำไมคุณหน้าแดงตลอดเวลา
เหนื่อยกันไหมคะเด็กๆเหนื่อยกันไหมคะ
คุณ อย่า
เหนื่อยกันไหมคะ ครูเหนื่อย
เหนื่อยค่ะ
โทษครับ
นี่มานี่
บนทางเดินความฝันนี้
นี่
ไม่มีผม
ยังอีก
บนทางเดิน
เหี้ยกดดันแล้วทีเดียว
พี่ชินละชินแล้ว
การทำโทษจะไม่ใช่ทางออกครับ ผมโดนครูนี่ครูอีกมาแล้วก็โดนครูนี่ต่อ
ทำอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเธอมาว่าโดนอะไร
แม่ค่ะแบบตลกอะเป็นอะไรมาก
โอ้โหเขามีความสุขร้องใครล่ะช่วงนี้แม็กก็จะสดชื่นนะครับผมช่วงนี้แม็กก็จะสดชื่นนะครับเขา in love in love อยู่ สบายใจเขาเรียกว่าโยนโยน
วันเสาร์มาวันเสาร์มาวันเสาร์มาเหมือนกันเลย
ผมครับผมแล้ว
ยังอีก
อ้าวมุกหาย
มุกอยู่ไหน
ไปตามจักรจันทร์
เข้าห้องน้ำมาแล้ว
ไป เรียนเอาเพลงจีนเที่ยวเร็ว
ที่จะต้องเอามาขอ
เร็วครับไปครับไปครับ
ดูละครกับกับงู
ฉันฉันฉันแต่ละคน
ฉันมันมัน
ใจใจ
ที่เหลือ
ให้ดัง
ฉันมันฉันมันฉัน
เฮ้ย
ฉันฉัน
เนี่ยร้องคนไหนบ้างนะ
อาจจะลงไม่ได้
ไอ้แกมีเหลือเปล่าให้พี่ดูหน่อย
ฉันมั่นใจกับเธอ
ถามอยู่ว่าใครอยากร้องภาษาใครไม่อยากร้องบ้าง
ผมอยากร้องผมร้องไม่ได้
โอเคนะ
โอ้โหไม่เจ็บ
อยากลองค่ะ
ไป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 ไหนก็ไปไป
ได้ครับ
ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาลูก
แม่เพลงอะไรนั่นน่ะ
พี่จัดการ
เพลงอะไรน่ะรู้น่ะ
อ๋อภาษานี้เพลงคิดฮอด
พี่คะหนาวมากเลยค่ะ
แต่ว่าเพลงก่อน
ที่ทำในห้องอะไรครับ
เขาไม่เอากระดาษไปก่อนคนแรกครับ
เด็กๆแล้วเนื้อเพลงที่อัปเดตมีแล้วทุกคนใช่ไหมคะ
มีแล้วค่ะ
นี่นะครับ
รวมผู้ชายลงเรียบร้อยแล้วนะ
ต้องร้องต้องร้องของเลยพี่
อ่ะโอเค
ฉันมั่นใจ
ไป
ห้าสี่สามสอง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ
พลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล
กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้
จะลง จะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวัน
ไปเลย
จะเป็นอย่างฝันไป จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันของเรา
จะเป็นคนดัง
ที่อยู่ในแสงไฟ
ไม่
ยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasy Academy Fantasy
อืมเป็นไงคุณนิด
ต้อง improvise ใครจะร้อง ไปตกลงกันเองนะครูไม่ใส่ให้ไปคิดกันเองเพิ่มเองแล้วเดี๋ยวเอามาเสนอพรุ่งนี้แล้วกันว่าดีไม่ดีแค่นั้น ทำมาเออแล้วก็ประสานแม็กเพี้ยนนิดนึงตอนท้ายนะคะไปทำกันบ้านของเอมเอ็มต้องฟังแหละคุณว่าถ้าเอ็มฟังแล้วเอ็มจะร้องได้ปูนเพี้ยน เพราะว่าตัวแรกมันไม่ใช่ตั้งตัวแรกให้ดีไม่ถูก คิวโอเคแต่ปอนอะ
เออผมต้องไปฟัง
ได้ได้ได้
ผมไม่เคย
อ่าของเมย์โอเค ได้เลย อะไรหมายถึงว่า น้ำไม่ได้
แต่เมโลดี้ของเอมเปลี่ยนหรืออย่างไร
ไม่ได้เปลี่ยนในตอนท้ายอ่ะตอนท้ายไงผิดแล้ว
ให้ดังฝัน
ให้ดังฝัน
ให้น้ำโชว์ไป
แค่นั้นพอ
สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝันให้ดังฝัน หนึ่งสองสาม
โอเคไหม
ไม่ใส่น้ำ
หมายถึงอย่างไร
ไม่มีดนตรี ขอ
ให้คนเล่นให้ไงเหรอ
บนทางเดิน
ฮะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
แรกแรกแรกแป๊บหนึ่งอย่าบนทางเดินแห่งความ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
มันบน
ทางเดิน
มันเป็นสระโอบอใบไม้อะระวังดีๆเป็นเป็นบนทางเดินระวังดีไม่ครับอ่ะงั้นไม่ติดละว่ะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรค
ความ
อะไรเนี่ย
ไม่มันแยกไม่ได้มันแยกไม่ได้ เอาใหม่
นี่ไปฉี่ได้ไหม
เหมือนเหมือนจะผิดคีย์ตอนแรก
มันแยก
พี่อย่าหยุดเดี๋ยวโดนตัวน้ำ
กลับมา
พี่อยากจะโดนตัวน้ำพูดจริง โอชี
ขับยากเลย บนทางเดิน
หัวเราะแล้ว
เอาเอาเอ็มก่อนได้เลยต่อเลย
เออเอมขึ้นได้หน่อยดิตอนนี้ขึ้นไม่ได้
นะทำไมไม่ได้มันเลิกไม่เอาไปทำกันบ้านเอง
บนทางเดินแห่งความฝันนี
ถ้าคนอื่นจะร้องได้เวลาได้อย่าง
อาจไม่มีพรหมในโลก
อ่ะเห็นไหม
ยังร้องให้ขึ้นเลย
ไม่เอาไม่เอา ไปทำกันบ้านพอไม่เอาแล้ว
โอ้ไม่เอาร้องไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เอาแล้วไปฟังก่อน ไปฟังก่อน ไปฟังก่อนพรุ่งนี้ไม่มีเวลาแล้วซ้อม
ไป
ไปทำกันบ้าน
เพลงกันนะเพลง
เฮ้ยแม่
ไม่ไม่ไม่ก็จะได้รู้ว่าที่คนหนึ่งคนอ่ะเงียบ ให้มันรู้ว่าคนหนึ่งคนมันคือเสียหายทั้งหมด
อืม
ถ้าไม่ได้ no more คุณนิด
ไม่ให้เหรอ
คิดคำขาด
ทำกันบ้าน
จะได้รู้ต้องรับต้องต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้ว ถ้าจะมาขำตลกอยู่แล้วเพื่อนทั้งหมดไม่ได้ซ้อมก็ให้มันรู้ไป อ่ะ
ต่อค่ะอืม
ไป
ต่อค่ะ
อ่าฮะ
เพลงเดียว
ก็ขอฟังเพลงเดี่ยว ขอฟังเพลงไม่ใช่เพลงเดี่ยวเพลงเพลงเพลงคู่เพลงหลัก
ครูเป็นครู ทำกันบ้านแล้วค่อยว่าว่ากันพรุ่งนี้
ไป พูดที่หนึ่ง
อ้าวน้ำไปไหนอะ น้ำไปสี่
เอาเพลงหลักก่อนครับ หันมาเนี่ย
ใครอยากร้องก่อนยกมือ
เออเออหมดเวลาถามไม่ถาม